ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สามสิบสอง ปี
สามสิบสองปี
ไม่ได้ติดต่อกัน
ค่ะไม่มีรูปถ่ายไม่
แล้วด้วยความบังเอิญไปเจอน้องสาวเขาเราได้กลับมาเจอกัน
ค่ะ
ผมก็ตัดผม skinhead
แต่งตัวหล่อเต็มที่เลยไหมคะ
แบบสลัมสลัมนี่ครับหัวก็โล้น แล้วไอ้คนหล่อๆก็นั่งนั่ง
ก็นั่งหลอกเอามานั่งหลอกเอามานั่งหลอก
เพื่อนเพื่อนพวกน้องหลานแหละ
ทำอย่างนี้ทำไม
อยากจะรู้ อยากอยากจะอยากจะรู้เขาจำเราได้ไหมสามสิบสองปีเนี่ยเขาเดินมานั่งข้างๆอย่างนี้เลย วินาทีนั้นแล้วพอนั่งข้างๆปุ๊บอย่างนี้เลย
จับมือเลย
จับมือเกาะกันแน่นตั้งแต่ หกทุ่มยันสว่าง
ว้าว พี่ศักดิ์กับพี่มวยเจอกันจับมือกันที่ร้านอาหารใครพูดก่อนใครเป็นคนพูดก่อน
มันมองหน้าแล้วก็
น้ำตาไหล
ร้องไห้
หลังจากนั้นใครเป็นคนใครเป็นคนเอ่ยคำพูดก่อน
ถามว่า เป็นยังไง สบายดีไหม
ไม่ ไม่ค่อยสบายลำบากค่ะก็บอกเขา
น้ำตาไหล ด้วยความรักที่ไม่ได้กลับมาเจอกันโอ้โหซึ้งมาก
แล้วสิบสองปีเนี่ยที่ได้อยู่ด้วยกันมัน เป็นยังไง
มันเหมือนว่า ทำไม ให้เวลาเราน้อยจังแค่สิบสองปี
อืม
ทำไมไม่ให้เวลาเรา
ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นถ้าไม่งั้นเราจะไม่ลำบากอย่างนี้ แล้วเราจะสร้างฐานะเราจะ มีอะไรแต่อะไรลูกหลานเราจะไม่ลำบากอย่างนี้ ผมเชื่อว่า เชื่อมั่นว่าผมสองคนทำได้ครับ ถ้าผมมีโอกาสได้มาสร้างตัวตั้งแต่นั้นเนิ่นนะครับ นี่ผมมาสร้างตัวกันก็ อายุผมก็ตอนนั้นก็จะห้าสิบแล้วมั้งครับ
ห้าสิบสาม
เหมือน
ห้าสิบแล้วมันมันก็ ร่างกาย แล้วแล้วที่มาน้อยใจที่สุดตอนนี้ก็คือว่าที่ผมมาป่วยแหละ
ครับ
ผมมาตั้งใจจะมาดูแลเขา
ครับ
อยากจะช่วยเขาเพราะเห็นว่าเขาลำบากต้องเลี้ยงหลาน เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคนเดียวตามลำพังนะครับ ทำงาน เอ่อร้องเพลงเมื่อก่อนก็เงินก็ไม่ค่อยได้มาก เราเราก็อยากมาช่วยเหลือเขาเพราะว่าเรา เรานะไม่มีภาระอะไรนะครับ
ผม
ผมผมไม่มีภาระอะไรรับผิดชอบลูกเต้าอะไรก็ไม่มีเนาะอยากมาช่วยเขา อยู่กันพอจะสร้างเนื้อสร้างตัวพอจะทำได้ปุ๊บ ล้มป่วย พอป่วยปุ๊บ ผมผมไม่อยากอยู่อะ ผมผมคิดว่าผมไงก็ต้องเป็นภาระเขา
ครับ
ผมยอมตาย ผมยอมตายหมอถามผมจะให้ผมฟอกไตผมผมไม่เอา จนกระทั่งมันมันช็อก น้ำมันท่วมปอดอะ เป็นโควิดเป็นโควิดโควิดลงปอด
อืม
เสร็จแล้วก็ตามไอ้ไอ้ไอ้น้ำท่วมปอดโรคโรคไตอะ
ครับ
หมอหมอหมออ้อนวอนผมอะขอจะ จะจะล้างไตอะผมก็ไม่เอา ผลสุดท้ายหมอ พูดพูดไม่รู้เรื่องหมอโทรมา ทางนี้อนุญาตปุ๊บ
ล้างเลย
หมอลากผมไป
อืม
เจาะคอทีละ
เจาะคอเจาะคอฉุกเฉินแล้วก็
ครับ ล้าง
ก็จะทำเป็นไหน
ก็ดีจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปนะ
ถ้าไม่งั้นไม่ไม่ไม่หา
ถ้าไม่งั้น
อยู่แล้ว
ถ้าไม่งั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันมา
ตอนตอนนั้น
ต่อแล้ว
มันท้องมันบวมแล้วมัน
มัน
ขยับอะไรไม่ได้
ยากแล้วมันคงเรื่องใหญ่แล้วเนาะ
บางทีเห็นเหนื่อยเหนื่อยเห็นแม่เหนื่อยมากบางทีเราก็ไม่อยากไม่อยากอยู่
ต้องอยู่ต้องอยู่
คือคือแบบว่าบางมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยเราอยู่เป็นภาระแม่ไหมอยู่เป็นภาระเขาไหมเนี่ยถ้าเราไปปุ๊บเนี่ยแม่จะสบายขึ้นไหมจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยเพิ่มอะไรเงี้ย
ให้สู้ต่อเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอด เราอย่า อย่าท้อ
คือ คือเมื่อเมื่อก่อนมันมันมีความท้ออยู่แต่เราพอเราคิดคิดถึงตรงนี้เราคิดว่าเออ ถ้าเราไม่อยู่สักคนหนึ่งอ่ะก็ก็กลัวแม่จะจะลำบาก คือว่าแม่สู้มาทุกวันนี้ก็สู้เพื่อเพื่อให้พ่อหายมีกำลังใจแล้วก็เดินได้อะไรได้ ถึงทำอะไรไม่ได้ก็ขอได้อยู่ได้ดูหน้ากัน แม่เลิกงานมาได้เห็นหน้ากันก็มีกำลังใจ
ก็มันก็หายเหนื่อยนะคะเวลาทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาเห็นสามีเห็นหลานอย่างเงี้ยมันเหมือนก็หายมันหายเหนื่อยไปเลย
จากตอนนี้เป็นไง
เดี๋ยวนี้สองปีแล้วครับสองปีก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
ปีแรกพอหายมาก็พยายามทำงาน ไปลงทุนเอ่อ ทำกล้วยปิ้งขาย คราวนี้มัน พอยืนนานๆปุ๊บ
แกเหนื่อย
มันเหนื่อยแล้วเป็นลม
เหนื่อย
พอทำพอมันเป็นลม
พอฟอกไตออกมาแล้วก็เหนื่อย
พยายามทำทำหลายอย่างอะขายขนมขายอะไร
หก สิบกว่าแล้ว
คือพอมีแรงเราเราก็อยากหารายได้ช่วยเขาอะ ทีนี้มามาปีที่สองเนี่ยแล้วตัดสินใจ ก็ไปหาร้องเพลงดีกว่า
เปิดหมวก
เลยออกร้องเพลงเปิดหมวก เปิดหมวกมันก็
เดี๋ยวนี้ได้บางทีวันหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยแรกๆก็ดีอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้
คือคือเปิดหมวกอะมันมันก็เรารู้ว่าสภาพเศรษฐกิจเนาะแม่ค้าพ่อค้าเขามีรายได้ เขาไม่ทิ้งเรา ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าได้นั่งหันหน้ามองกัน
หาลูกค้าไม่เจอ
ใช่มีแต่แม่ค้าพ่อค้าคนซื้อไม่ค่อยมีคนเดินไม่ค่อยมี ถ้าเขาขายดีนะครับ รางวัลเขาให้ผมข้าวของให้ขนมผัก ให้มา
ร้องร้องเพลงอะไรที่ว่าว่าเพราะเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้มันมันไม่เหมือนเก่าเพราะว่า <coughs> ตั้งแต่ทำคอมาเนี่ย
อยากฟังสักนิด
โชคดีที่รัก
ฟังสักนิดเดียว
ลาจำลาแม่ดอกฟ้า ขวัญใจคนจน พี่ทนมนมองกลองเศร้า รักเราต้องขาดกัน พี่
ขอโทษนะ
ห่วงจริงๆ
รับไม่ไหว
เฮ้ยเขากำลัง เอ็ม วี กันอยู่
รับไม่ไหวรับไม่ไหว
ผมจะบอก
พี่ต้องมาอยู่ตรงนี้จังหวะที่เขาส่งสายตากันแล้วหนูเหมือนแบบอยู่ข้างๆรับไม่ไหวจริง
เหมือนคนนอกว่างั้นเหมือนคนนอก
แต่เสียง
เหมือนบุคคลที่สามไปยืน
จริงๆเพลงเนี่ยตอนตอนที่ผมเดินเดินออกจากโรงลิเกที่พ่อไล่
ตลอด
ที่พ่อไล่ผมออกมาจากโรงลิเกนะ
ร้องเพลงนี้เลย
คนนี้เขาก็ไปเดินเกาะยืนเกาะหน้าต่างไอ้ไอ้ข้างบ้านเขาผมก็เดินผ่านผ่านซอยไหมเนี่ย
เพลงมันขึ้นมาในหัวเลย
เออผมก็ลาจนลา ตอนนี้ก็ร้องไห้ยืนเกาะหน้าต่าง
เพลงขึ้นมาในหัวเลยใช่ไหมตอนนั้น
แล้วก็เดินก็หิ้วกระเป๋าไปขึ้นรถ
บางทีนิยาย
ครับ
ยังเขียนไม่ได้
มันยังไม่ซาบซึ้งเท่านี้เลยเนาะ
ความรัก เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum แม้ปัจจุบันลุงศักดิ์จะเจ็บป่วยด้วยโรคไต แต่ก็อาศัยความถนัดทางด้านเสียงเพลง ออกร้องเพลงเปิดหมวก หารายได้ช่วยเหลือครอบครัว
โอ้โหตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงดีไหมฮะ
ถ้าแข็งแรงนี่แต่ว่ามันก็อยู่อยู่ในในพิกัดของของของคนป่วยนะ ต้องผมก็ต้องคุมคุมน้ำหนัก เวลาเวลาไปฟอกมาก่อนผมไม่ไม่เข้าใจหลักเกณฑ์ เวลาหิวฟอกมาแล้วมันหิวหิวก็กินเรื่อยกินเรื่อยน้ำหนักมันขึ้นมา สองสามกิโลก็ต้องไปเอาออกอย่าง พิกัดที่หมอให้มาตอนนี้ห้าสิบห้าใช่ไหมครับถ้าผม เป็นห้า หกสิบห้าเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้านี่ก็หมายถึงว่าเกินสามนะครับต้องเอาออกให้มันเหลือห้าสิบห้า
อ๋อเพราะว่า
เหมือนนักมวยครับต้องลดน้ำหนัก
เพราะว่าไตจะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปใช่ไหมคะต้องควบคุม
ใช่ ถ้าเราออกมากเราก็เหนื่อย แต่มันจำเป็นต้องเอาออกนะครับ ทีนี้ผมไม่โชคดีที่ว่าผมยังขับถ่ายได้ คนที่หนักกว่าผมก็ฟอกอาทิตย์ละสามครั้งของผมนี่สองครั้ง
ต้องดูแลสุขภาพจะได้อยู่ด้วยกัน
ถ้าเราไม่ดูแลนี่มันมันจะต้องฟอกสามครั้งสามครั้งนี่หมายถึงว่าถ่ายถ่ายไม่ได้ครับ คือกินอะไรไปนี่มันจะอยู่
มันอยู่ในนั้นมันไม่ขับถ่ายด้วยตัวเอง
ต้องไปเอาออก ลำบาก
แต่ว่าตอนนี้ก็สู้
แต่ถึงสามครั้งผมไม่เอาแล้วผมผมยอม
เอาน่ะตอนนี้ต้องมีกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันละกันสู้มาด้วยกันนะคะตอนนี้
สู้ต่อไป
แต่ก็ยังมีภาระมีหนี้สินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่น
แล้วก็มีไอ้ที่ว่าไปกู้ ของเพื่อนที่ทำงานนะคะเพราะว่าได้เงินเดือนถูกมากเนาะ
ครับ อ่า
เรียไปกู้ของเพื่อนที่ทำงานประมาณสักแปดพันก็ไม่มีให้เขาหรอกก็พอเงินออกก็จะไปตัดดอกเขาเดือนละแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อย
ห้าหมื่นแปด
อ่าพี่มด
ห้าหมื่นแปด
รายได้หลักๆตอนนี้มาจากอะไรบ้างครับ
คนเดียวเลยเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อของพี่มวยมาคนเดียวเลย
คนเดียว
ของพี่ศักดิ์
เป็นแม่บ้านเนี่ย
แม่บ้านอ๋อ
เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย
ของพี่ศักดิ์ก็แล้วแต่เปิดหมวก
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ได้ออกไป
ไม่แน่ไม่นอน
อาทิตย์ลองไปร้องร้องสองครั้งแต่ว่า
พี่ศักดิ์แล้วฟอกไตเวลาฟอกไตนี่ฟรีไหมคะ
ฟอกฟรีครับแต่ว่า มันมันเกี่ยวกับการเดินทางนะครับเพราะว่า
อ๋อเสียค่าใช้จ่าย
สามวันไปสามวันไปอย่างเงี้ยครับ
มันอยู่ไกลไงคะอยู่ประมาณสาม
ไปไปกลับห้าสิบโลครับ
ไปกลับ
ค่าเดินทางครั้งละเท่าไหร่ครับพี่พี่ศักดิ์
ก็ประมาณสามร้อยกว่า
ค่าน้ำมันเหรอ
ใช่
ค่าน้ำมันถ้าถ้าไม่พอผมก็นั่งรถโดยสารไปก็ประมาณสองร้อยบาท
โอเคครับ
ห้าหมื่นแปดคิดเลย อภัยพันธ์
ก็เรื่องผม
โดนไป สามฝ่ายเข้ารอบ
รับไปก่อนเลย สี่พัน บาทค่ะ คุณอาพิษณุคะ เพราะอะไรถึงให้ผ่านเข้ารอบคะ <laughs> ตื้นตันกับเรื่องราว
บางทีนิยาย
ครับ
ยังเขียนไม่ได้เท่า
มันยังไม่ซาบซึ้งเท่านี้เลยเนาะ
พี่นุเขาชอบพี่ศักดิ์ เขาบอกเมื่อกี้แอบกระซิบบอกเป็นคนดี
ก็ถือว่าเป็นลูกหนี้เป็นคนที่ค่อนข้างยากจนที่โชคดี
อืม
เพราะมี
สามีดีนะ
ความรัก เป็นเป็นเครื่อง <coughs> เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ขอให้รักกันยั่งยืนยาวนาน ผมมีของขวัญสำหรับความรักให้ทั้งคู่ ห้าพันบาท ส่วนตัวครับ ขอให้โชคดี
พี่จิ๊กค่ะ
สำหรับพี่อะค่ะพี่มองแล้วพี่ว่า คือความรู้สึกของผู้ชายโดยตรงนะอย่างอย่างสมมติอย่างพี่นุเนี่ยมองพี่ศักดิ์เนี่ยจะมองออกทันทีเลยว่าเป็นคนดีมากและเรื่องพี่ศักดิ์เนี่ยเขาเรียกว่าจะหนึ่งในล้านก็ไม่ได้นะที่คนสามสิบสองปีแล้วกลับมาเจอกันแบบนี้ซึ่งจริงๆมันแยกกันไปแล้วอะนี่ก็มีครอบครัวไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วก็เจอกันก็บายบายกันแล้วก็หันมายิ้มกันแต่กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเขารักเราจริงๆอะและกลับมาช่วงชีวิตที่สิบกว่าปีผ่านไปเนี่ยพี่ศักดิ์แกก็พูดมาว่าแกไม่อยากเป็นอะไรเลยไม่อยากทิ้งภาระไว้ให้กับน้องอย่างเงี้ยมันทำให้เราอะมีความรู้สึกว่าภูมิใจนะภูมิใจในตัวน้องมากต่อให้เราจะเป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่ที่เราเคยทำมาและมีสามีอยู่ข้างๆแบบเนี้ย ให้กำลังใจมันเป็นมันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่อะ ต่างคนก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันก็ต้องเตือนเตือนพี่ศักดิ์ว่าอย่าท้อเพราะแกบอกว่าถ้าแกฟอกไตในอาทิตย์ละสามครั้งแกไม่อยากอยู่แล้วต้องให้แกฟอกให้ได้ถึงจะสามครั้งหรือถึงจะทุกวัน ชีวิตหล่อเลี้ยงเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาจะตายเนี่ยมีกำหนด อย่าไปฝืนว่าฉันจะอยากตายฉันจะอยากตายอย่าต้องให้แกสู้และต้องให้แกอยู่ให้ได้เพราะสามสิบสองปีที่เราห่างกันเนี่ยมันลำบากมากที่จะมาพบเจอกันแบบนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้แกสู้ต่อไปวันหนึ่งแกอาจจะไม่ต้องฟอกก็ได้ไม่มีใครให้คำตอบ เพราะว่าน้องกับพี่ศักดิ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ย บอกได้เลยว่าศีลเสมอกันทำบุญมาด้วยกัน พี่ก็ขออวยพรให้น้องทั้งคู่เนี่ย มีความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาและขอให้พี่ศักดิ์เนี่ยแข็งแรงและมีพลังและอย่าท้อแท้ขอบคุณค่ะ
ก็จะสัญญากับคุณจิ๊กนวรัตน์แล้วก็กรรมการทุกคนเลยที่ให้กำลังใจคู่เราสองคนนะคะว่าถึงแกจะฟอกทุกวันก็จะบังคับให้แกไปฟอก <laughs> สัญญาค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
ชีวิตของพี่ม้วยเหมือนการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเรื่อง Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการกีดกันจากพ่อเป็นกษัตริย์ที่ไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปแต่งงานกับคนที่มีรูปร่างที่พ่อเนี่ยไม่ชอบ
อืม
มันก็เหมือนกับเทพนิยายดีๆแล้วก็มันก็เกิดขึ้นในชีวิตจริงของของพี่ทั้งสองด้วยผมชื่นชมในความรักของพี่ทั้งสองที่มันอยู่อย่างยาวนานมาแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงมากๆที่สำคัญคือพี่โชคดีอย่างหนึ่งคือถึงแม้พี่อาจจะต้องลำบากในการทำงานแต่ว่า ทางด้านจิตใจพี่สองคนดีมากๆและนี่คือพื้นฐานของชีวิตที่ไม่ว่าจะเราเจอเรื่องร้ายอะไรมาแต่ถ้าเรามีพื้นฐานจิตใจที่ดีมีความรักให้กันในครอบครัวแล้วเรารักกันสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะตอบฝ่าฟันต่อสู้ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเราก็ยังจับมือกันแล้วเดินไปด้วยกันผมเชื่อว่าพี่ศักดิ์ก็มีกำลังใจที่ดีก็คือพี่มวยเขาถึงแม้เขาจะป่วยฟอกไตทุกวันแต่ว่าผมเขาว่าเขาอยู่อย่างมีความสุขอย่างน้อยๆเขามีเป้าหมายในชีวิตว่าเขามีความรักในในอุดมคติของเขาแล้วเขาคิดว่า ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราทำสำเร็จในชีวิตอะถึงแม้การงานอาจจะไม่ค่อยดีมากนักอาจจะต้องลำบากยากเย็นแต่ความรักของเราอะมันเป็นสิ่งที่มาเป็นน้ำเลี้ยงชโลมหล่อหลอมหัวใจของพี่ทั้งสองคนแล้วก็ขอให้พี่รักกันไปนานๆแบบนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปขอให้พี่ศักดิ์หายจากโรคภัยไข้เจ็บไวๆดีวันดีคืนดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็เลือกรับประทานอาหารแล้วก็กลับมาเนี่ยมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงส่วนพี่มวยก็ขอให้มีแบบอาชีพการงานที่มั่นคงแล้วก็ขอให้มีเงินเดือนขึ้นเจ้านายมองเห็นถ้าดูรายการนี้อาจจะมองเห็นในความสามารถแล้วก็ดูว่าเออเห็นอกเห็นใจพี่มวยก็ขอให้ขึ้นเงินเดือนชีวิตในการงานก็จะดีขึ้นแล้วก็มีเงินมา จุนเจือครอบครัวแล้วก็ชีวิตด้วยแล้วก็ขอให้นี่ก็ค่อยๆใช้ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะขอให้โชคดีนะครับถึงพี่ตลกแต่ไม่ตลอดแต่ถ้าน้องยอมให้กอดพี่จะตลกตลอดเลยครับ
สรุปก็เข้ารอบนะครับ เยี่ยมมาก
ดีเลยค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจยังมีคนแบบว่าเขาเห็นค่าในความรักของเราสองคนเข้าใจอะไรประมาณเนี้ยขอบคุณนะคะคุณพิษณุที่ช่วยให้ทุนมา ห้าพัน จะเอาเงิน ห้าพัน นี้ไปทำประโยชน์ให้มากที่สุดขอบคุณกรรมการที่ให้กำลังใจขอบคุณพี่จิ๊กนำรัตน์ขอบคุณคุณเชาเชาที่ให้กำลังใจเราสองคน ขอบคุณพิธีกรนะคะ ที่ให้กำลังใจป้ากับลุง จะเอากำลังใจเนี่ยไปต่อสู้ต่อไป ขอบคุณรายการที่ให้มาวันนี้ที่ได้เปิดทางช่วยต่อลมหายใจได้ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลูกหนี้คนต่อไปคุณแอนจากกรุงเทพ
สวัสดีค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
วันนี้พบกับพี่ปานธนพรค่ะ พี่ปานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ปานออกตามรายการสักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยที่เห็นนั่งตรงนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เลือกแล้วนะคะ เพราะจริงๆต้องยอมรับนะคะว่าปานเองเนี่ยก็มีสินค้าหลายๆ Product ที่เขาก็อยากจะให้เราช่วยรีวิว แต่ก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่ใช้จริงเนาะ ถ้าจะแค่รับตังค์มาพูดเราก็ทำไม่ได้ แต่กับไตรจีน่าเนี่ยนะคะต้องออกมาพูดเพราะว่าปันใช้จริงๆ แล้วใช้มา ห้า ปีแล้วนะคะสำหรับไตรจีน่านะคะ ต้องบอกเลยว่าตัว สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยห้าปีแล้วที่อยู่กับปันมานะคะและนอกจากปานนะคะยังมีดาราอีกหลายต่อหลายท่านที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพนะคะยังมาพูดให้กับเขานั่นแปลว่าของเขาต้องดีจริงๆคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะปานเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์และเป็นผู้ใช้จริงในวันนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะได้ลองเปิดใจนะคะรับเขาไว้ตัวใหม่ตัวนี้นะคะพัฒนาสูตรมาถึงห้าปีซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นคือ ไฟว์ ดี Matic Colla ค่ะซึ่งไอ้นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยนะคะจะเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของริ้วรอยโดยตรงนะคะซึ่งริ้วรอยคนเรานะคะคุณผู้ชมมันมีแค่แนวตั้งกับแนวนอนเท่านั้นเองริ้วรอยแนวตั้งเนี่ยยากหน่อยเพราะว่าเวลาที่เราเป็นเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะค่อนข้างรักษายากเพราะว่าหว่างคิ้วก็ตามร่องแก้มก็ตามเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยค่อนข้างลึกส่วนริ้วรอยแนวนอนเนี่ยนะคะหน้าผากใต้ตาตีนกาต่างๆยังพอคุยกันได้สำหรับ ไฟว์ ดี Matic Colla ตัวนี้นะคะเขาคิดขึ้นมาเพื่อที่จะไปดูแลริ้วรอยเหล่านี้เลยให้ลองดูนะคะภายใน สิบสี่ วันค่ะริ้วรอยก็จะแลดูบางเบาลงนะคะและแน่นอนว่ามารายการทีเด็ดลูกหนี้ทั้งทีนะคะโปรต้องดีนะคะและของที่ปานามาให้แถมวันนี้นะคะเป็นของแถมที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่มีให้แค่รายการนี้เท่านั้นนะคะโทรเลยนะคะกดเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trojena Brand นะคะวันนี้ สองร้อย สายนะคะคุณผู้ชมรับโปรดีๆแบบนี้ไปเลยต้องเรียกว่าเป็นโปรที่ครบจริงๆนะคะอ่ะรับไปเลยค่ะเซรั่มสองกระปุกใหญ่นะคะหนึ่งกระปุกขนาดพกพาและกันแดดตัวเก่งตัวนี้เลยทั้งหมดนี้นะคะจาก เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ไปเลยค่ะ สามถึงสี่ เดือนตกวันละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะกันแดดตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่ค่ะเป็นเนื้อเซรั่มที่ซึมดีกว่าเดิมไม่วอกไม่ลอยนะคะแล้วก็ทาทับเครื่องสำอางระหว่างวันเติมได้เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่จองนะคะทุกการจองสิทธิ์ได้กันแดดตัวนี้ไปเลยฟรีๆนะคะไปดูตอนหน้าแย่ค่ะว่าตอนนั้นเป็นยังไงนะคะห้าปีที่แล้วมีสภาพหน้าเป็นแบบนี้เพราะว่าเราตรากตรำและไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะไม่มีหน้าแบบนี้แล้วก็พยายามดูแลตัวเองด้วยทราจีน่ามาโดยตลอดนะคะแบบว่าสม่ำเสมอนะคะใช้จริงทุกวันจริงๆจนมีหน้ามานั่งพูดวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะรีบโทรนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์ นะคะตอนนี้จะเหลือไม่ถึงสองร้อยสายแล้วนะคะรีบเลยนะคะสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกขนาดพกพาและกันแดดตัวใหม่ตัวนี้นะคะจาก เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชมรีบโทรเลยค่ะส่งฟรีรูดบัตรได้นะคะของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้มีปัญหาโทรหาหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ปานมากๆเลยที่เอาโปรดีๆมาฝากแฟนๆรายการขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถามว่าเราเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยบางครั้งก็นอนร้องไห้ก็มี <laughs> ลำบากจนไม่รู้แบบความลำบากจะเป็นยังไงแล้วต้องโทรบอกครูที่ปรึกษาคุณครูซื้อข้าวให้น้องกินหน่อยได้ไหมว่าว่าน้องมีแต่ค่ารถไปบางทีเราห่วงที่ว่าเขาเขาไม่พูดเขาไม่บอกกลัวเขาเป็นโรคซึมเศร้าบ้างเป็นแบบคิดสั้นบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนเงียบๆ